สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนเลยนะฮะวันนี้จริงๆมีความตั้งใจมากเลยนะฮะ ปีที่แล้วหลายรอบมากที่รถมั่งคั่งได้มาเชียงคาน ซึ่งอาร์มเนี่ยส่วนตัวเนี่ย เป็น FC เขาเลยนะรถบ้านเนี้ยสีขาวแล้วก็เป็นอะไรที่แบบดูสะอาดๆติดตามมานานแล้วก็อยากจะมีโอกาสได้ถ่าย แต่ด้วยความที่ มั่งคั่งเนี่ยเขาเป็นรถที่อยู่จังหวัด สงขลาอำเภอหาดใหญ่นะ ก็เลยว่ามันไม่มีโอกาสสักที ล่าสุดเมื่ออาร์มได้ไปโอกาสไปหาดใหญ่ ตอนนั้นก็เหมือนกับว่ารถออกงานหมด อาร์มก็เลยไม่มีโอกาสได้ถ่าย วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะพาเพื่อนๆทุกคนในวงการ หลายคนนะพูดว่าเสาคู่มันเก่า เสาคู่อะไรนะตำนานเสาคู่กู้โลกนะฮะ ศัพท์ต่างๆ นานาที่เกิดขึ้น คือเอาจริงๆเนี่ย รถทรงเสาคู่เนี่ยจริงๆมันก็เกิดมานานนั่นแหละครับ มันก็มีมาตั้งแต่ยุคไหนแต่ไรละแต่ว่าด้วย รูปลักษณ์การแต่งการดีไซน์ แล้วก็บวกกับช่วงล่าง ของ Scania ซึ่งบ้านมั่งคั่งเนี่ยเป็นอะไรที่ เน้นย้ำยี่ห้อนี้มากเลยนะ แทบจะทุกคันเลยเป็นยี่ห้อนี้หมด นะครับ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจในข้อมูลนะ แต่ว่าเท่าที่เห็นนะครับ พูดอย่างนี้ไปดีกว่านะเดี๋ยวมีคนรู้มากมาตอบว่าเฮ้ยมันมียี่ห้ออื่นอยู่อะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้มาไข ทุกอย่าง ที่หลายคนสงสัยอยากจะรู้เดี๋ยวอาร์มจะพามาดูทั้งภายใน เครื่องยนต์จริงๆ เครื่องยนต์มันก็เป็น standard ของระบบห้างสแกนเนียอยู่แล้วตัวนี้ 420 แรงม้า เดี๋ยวพามาดูกัน ซึ่ง วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะ อยู่เชียงคาน พอดีว่ารถเข้าโรงแรมไม่ได้ ทำถนนหน้า ก็เลยได้มา ขอ จอดอาศัยอยู่ที่ปั๊มน้ำมันบางจาก แม่ พูดไม่ออกเลยอะ มีแต่คำพูดที่แบบ แม่งหล่อจังอะเรามาเริ่มต้นจากหน้ารถก่อน หน้ารถเนี่ยเขาดีไซน์แบบให้มันเรียบมากเลยนะ นะฮะ ให้ไฟมา 3 ดวงฝั่งละ 3 บนล่าง แล้วก็ด้วยชื่อแบรนด์มั่งคั่งนะฮะ ส่วน ตัวชิวนะชิวหน้าเนี่ยเรียบๆเลย ชิวหน้าเนี่ยเป็นเรียบๆนี่ In Thailand the อะไรอ่ะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ถัดลงมาด้านหน้า หน้านี่ก็แปลกเหมือนกันนะ <laughs> เนี่ยฮะ ดูตรงนี้ นี่ก็คือโลโก้ของเขา เนี่ยฮะ แปลกดีเหมือนกัน ดูเรียบๆ ก็เป็นอะไรที่ หลายคนบอกว่าเสาคู่เนี่ยมันรุ่นเก่าแล้วขายขายขาย แต่เชื่อไหมว่าบ้านเนี้ย มีแต่เสาคู่ แล้วก็มีแต่ทรงนี้ด้วย กับอีกทรงหนึ่งจะเป็นคล้ายๆกับเป็น ทรงคล้ายๆรถสายอ่ะไม่มั่นใจ เดี๋ยวจะพามาดูอีกอย่างหนึ่งนี่ฮะ กระจกเขา เฮ้ย มันใช้ได้จริงใช่ไหม แต่อามรู้สึกว่ามันน่าจะไว้มองบริเวณด้านข้างตรงนี้ไปนั่นแหละครับ กระจกอันเล็ก แล้วก็มีกระจก อันใหญ่ตรงนี้ด้วยนะฮะ ด้านหน้ามาเรียบๆ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนนะตรงนี้มา เบอร์ 4 ยูโร 4 เป็น scania 420 ดิสเบรก รถก็น่าตามสภาพนะ วิ่งงานส่งลูกค้าเสร็จ ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาด พาดูเรื่อยๆ เป็นลายที่ไม่ได้เพ้นอะไรเยอะแยะอะไรนะฮะเน้นเป็นทางสีขาวแล้วก็ มีแลบๆสีออกจากทอง นิดหนึ่งช่วงท้าย นะฮะเน้นสะอาด แล้วก็ชื่อบริษัทนั่นเนี่ยครับ มั่งคั่งนะฮะภาษาอังกฤษ แล้วก็บริษัท List and Bed Track อะไรอะ <laughs> ตามนั้นเลยแหละครับเนี่ยฮะ ใครจะเช่าเหมา เราอ่านไม่ได้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้นะ ไม่ทะลึ่งอ่านให้มันได้หรอก นี่ ถึงว่ามันจะดูเลอะนะ แต่มันก็ยังดูความแบบ <laughs> เฮียมันของแท้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ นี่ รถเข้ามาจอดที่ปั๊ม เสียงเครื่องก็นะ 420 Opticruise ไม่ใช่ K Series นะตัวนี้ ยังเป็น 420 Opticruise อยู่เกียร์เดี๋ยวเราไปดูห้องคนขับกัน เครื่องสดมากเลยอะ ดำแห้งกิ๊กเลย จำนวนผู้โดยสาร 44 ที่นั่ง ด้านท้ายยังจะต้องมาใส่ไฟตรงนี้อีก <laughs> บริการเราบริการด้วยใจ แหม แอร์ห้างทั้งชุด ไม่มีอ่ะบ้านนี้จะมายูโร 5 ยูโร 6 หรือว่าทรงอะไรใหม่ๆไม่มีมีแต่เสาคู่นี่แหละ แต่จุดขายอาร์มเดาว่าน่าจะเป็นช่วงล่างแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ เขาขายคือตรงนี้แหละนะจุดขาย แล้วก็การบริการนะ เน้นย้ำเสมอนะอาร์มพยายามบอกหลายคนนะที่กำลังจะเข้ามาในวงการหรือคนที่อยู่ในวงการอยู่แล้วรวมทั้งตัวอาร์มเดี๋ยวนี้เริ่มแบบอิ่มตัวกับคำว่า ทรงนั้นทรงนี้ หรือว่ารถใหม่ป้ายแดงหรืออะไรก็ช่างนะ อามมองว่ารถทุกประเภทดีหมดนะแต่สิ่งสำคัญคือเราขายงานบริการนะขายงานบริการการเอาใจใส่แอร์เย็นนะ ลูกค้าเหมารถแอร์เนาะก็ต้องแอร์ก็ต้องเย็น นะครับ ลูกค้าเหมาเครื่องเสียงเครื่องเสียงก็ต้องดี นะ ส่วนในเรื่องช่วงล่างเรื่องเครื่องยนต์นี่มันเป็นความชอบของเจ้าของรถ นี่มาดูด้านหน้าเสาคู่ว่า ก่อนหน้านี้อู่ที่ต่อยุคแรกๆเนี่ยคือเสามันจะตั้งเหมือนโรบอคอปตั้งตรงเลยแล้วมันก็เลยดู gentle มันดูแบบแข็งๆไปหน่อย อันนี้ก็จะดูแบบโน้มคือลักสังเกตว่าเสานี้เสานี้เสานี้มันจะเอียงคล้ายๆกันโน้มลงไปเลย นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเริ่มจากสิ่งที่อาร์มข้องใจมากสุดคือ ประตูอันนี้ไม่ใช่ประตูลมนะ คือปกติประตูที่เป็นแบบเปิดธรรมดานะเราจะเห็นในรถแบบรถสายใช่ไหมรถกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพ ระยองระนองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือมันจะต้องมีคนบริการเปิดปิดใช่ไหมลูกค้าเนี่ยไม่เปิดไม่เป็นแน่นอนนะก็ต้องอันนี้ก็จะเป็นเรื่องถ้าถามถึงข้อดีเหรอมันดีนะตรงที่มันไม่ได้มีระบบลมมาเกี่ยวข้องนะมันก็มีสายยูตัวนี้ไว้ตึงรัด มันง่ายมันการใช้งานเนี่ยไม่ต้องมีระบบลม แล้วก็ทิ้งประตูหลังไว้แค่ประตูเดียวที่เป็นระบบลมนะครับอ่ะถัดประตูเข้าไป คือห้องคนขับเนี่ยเป็นอะไรที่ เฮ้ยคิดอะไรอยู่ตอนต่อ คือผมคิดว่า เจ้าของคนต่อหรือคนออกแบบเนี่ยคงจะ อยากจะให้ทุกอย่าง control อยู่กับคนขับ ซึ่งคนขับเนี่ยเด็กรถเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปขึ้นคันนั้นคันนี้ได้ถูกไหมเด็กรถก็ไม่ต้องมาสนใจเรื่องเปิดไฟเปิดอะไรต่างๆนานานะฮะก็คือให้คนขับแต่คนขับต้องประจำอาร์มคิดว่าเขาออกแบบมาแบบนี้นะ ซึ่งตอนนี้อาร์มก็ นั่งอยู่อาร์มก็รู้สึกว่า <laughs> เรารู้สึกเป็นส่วนเกินนะฮะ ด้านซ้ายเนี่ย เป็น จอนะเป็นจอที่แสดงถึง เกณฑ์วัดความร้อนแรงลม รอบเครื่องนะครับ วัดรอบความเร็วอะไรก็ว่ากันไปนะที่จอที่เราต้องใช้ ส่วนจอที่มันอยู่ตรงหน้าเนี่ย จริงๆผมว่าไอเนี้ยมันน่าจะอยู่ตรงนี้มากกว่า นะแต่เดี๋ยวจะพูดคุยกับพี่คนขับว่าการใช้งานมันเป็นยังไงมันเคืองๆบ้างไหมนะฮะซึ่งตรงหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นกล้องวงจรปิดในแล้วก็เป็นระบบยกสูงยกต่ำป๊อกแป๊กนะฮะสวิตช์เปิดไฟหน้านะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระบบไฟ นะระบบไฟเปิดไฟ นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นคันเกียร์ ลักษณะการนั่งก็จะเอามือเท้าตรงนี้พอดี นะ ตัวนี้420ก็เป็นตัวมีคลัตช์ แล้วก็คันเร่งเบรกเฮ้ยระบบ retard อยู่ตรงนู้นระบบ retard อยู่ตรงนู้น นะฮะโอเคนี่ก็คือเป็นห้องโชเฟอร์ นะฮะไปหมดอันนี้ก็เป็นขุมพลังเครื่องเสียง นี่ เปิดบ้านให้ดูต้องดูให้หมดนี่ฮะไป ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนพี่พ่อขอรอของเราห้องคนขับแอร์เย็นมาก สุดยอด แอร์เย็น ไปคืนนี้ก็คือออกจากห้องคนขับปุ๊บเราก็ขึ้นไปยังชั้น2ต้องบอกก่อนว่ารถวิ่งงานมานะ แล้วก็ผมจะรอให้ น้องเขาทำความสะอาดนี่ เดี๋ยวมันจะเร่งกันเกินไปเราต้องถ่ายตามหน้างานจริงๆเลย เบาะนี่ก็โหหุ้มมาใหม่ดำเลย นี่ยังมีหมอนรองน่องด้วยนะหมอนมีร่องครบเลย เออว่ะ สีดำ ตัดกับหลังคา ซึ่งอาร์มก็เหมือนเรามาดูงานด้วยอ่ะเราก็กำลังชอบอยากจะแต่งรถอยู่เหมือนกัน นี่นะ โอ้มีเบอร์โทรฉุกเฉินอะไรอุ้ยดีมากเลยอ่ะ นะฮะ เฮ้ยอัตราปรับอุปกรณ์สูญหายหรือชำรุดมันต้องได้อย่างนี้สิ เนี่ยเป็นปัญหามากเลยนะเวลาเห็นเพื่อนๆรถภาคกลางเวลาไปวิ่งโรงงานนะฮะมันต้องติดอย่างนี้ไปเลยครับเพื่อนเนี่ยฮะ โอ้ไมโครโฟน 3,500 ผ้าห่ม500ลำโพง 4,500 แสดงว่ามันต้องเคยเกิดเหตุการณ์ที่ลูกค้าอาจจะ อะไรอ่ะหรือเด็กพลั้งมือไปโดนกระติกน้ำร้อน 1,500 โอ้เบาะโชฟา 5,000 เลย มันต้องได้อย่างนี้แหละครับเนี่ยเขาเรียกว่าสร้างวินัย ให้ลูกค้า เราเหมารถแล้วเรา ไม่ใช่มาทำลายข้าวของแล้วเนาะ ไปเรื่อยๆครับ โอ้ผ้าม่านใหม่ ผ้าม่านใหม่นะฮะ เบาะใหม่ โอ้แน่นอนนะ ขึ้นมาข้างบนเนี่ยลืมเลยนะ ลืมว่าอยู่รถบนรถเสาคู่คือไม่คิดเลยตอนเนี้ยคือความรู้สึกเหมือนรถ ทรงใหม่ๆเลยตอนเนี้ย เหมือนรถรุ่นใหม่เลยเฮ้ยทำไมเบาะหลังเบาะรู้สึกว่ามัน เบาะมันใหญ่อ่ะ นี่ไง เฮ้ยเบาะใหญ่อ่ะ เออว่ะ ปกติเราจะเห็นกันเป็นเบาะคู่อย่างเงี้ยนะคู่ปกติแต่จะเป็น5ตัว แต่มั่งคั่งใส่4แต่ทำเบาะให้ใหญ่ ผมว่าคนที่ขานอนเนี่ยต้องมาดั้งหลังดูเบาะอ้วนมากเลย แบบ แนว VIP เลยเนี่ยก็ประตูหนีไฟนะเปิดดูซิใช้ได้ไหมนี่ใช้ได้นะเปิดขึ้น ไหนเอาไหนวะ นี่กดลง โอเคเปิดง่ายดี มีถังดับเพลิงถังดับเพลิงก็มี ใบบันทึก การตรวจโอ้โหแน่นอนมาก <laughs> สุดยอดอันนี้ก็ มุมมองจากหลังไปหน้ารถ ข้างบนก็อะคริลิก ทันสมัย นี่ ตามยุคตามสมัยเลยนะครับ เขามีหมดเลย จอทีวีนี่ฮะ ข้างล่าง โอ้โห เข้าท่าว่ะ รถบ้านเนี่ย น่าจะแต่งสไตล์เดียวกันหมดมั้ง ส่วนอันนี้พอเดินลงมาก็จะเป็นห้องที่แยก แต่ไม่มีห้องสูตรนะ ห้องสูตรด้านหลังไม่มี นี่เป็นห้องน้ำนะ คงไม่ต้องพูดให้คงไม่ต้องเปิดให้ดูนะ ห้องน้ำอันนี้เปิดยังไง อ๋อ อ๋อ อันนี้เป็นแบบ อ๋อ ไม่ต้องเออดีว่ะ แบบไอปกติมันจะต้องมีที่บิดนะอันนี้ไม่ต้องมีที่บิด เออ เนี่ยฮะ ก็เดินลงมาชั้นล่างนี่สูงโล่งนะครับ โล่งห้อง นี่มีหนึ่งโต๊ะ ประมาณนี้ โอเค โอ้เบาะอ้วนดี เขตปลอดอาวุธ ฝ่าฝืน ปรับ 5,000โอ้แน่นอน ขอชมห้องเครื่องหน่อย มารีวิวแล้วต้องดูให้หมด ชมทั้งภายนอก ชมทั้งภายใน ขาดไม่ได้คือห้องเครื่องนะฮะ เอาให้เต็ม โอ้แน่นอนมาก เต็มเลยอ่ะ อ๋อ อันนี้ได14ลูกเดียวนี่โมเล่คอมแอร์3สูบ ได2แน่นอนมากเลย อยากยกไปใส่รถเราอ่ะ <laughs> ขอยกไปใส่รถอาร์มเมืองเลยได้ไหม สุดยอด โอเคเพื่อนเป็นยังไงกันบ้าง ถือว่าได้แน่พาได้ดูนะ อาร์มคิดว่ายังไม่มีช่องไหนได้ถ่าย คิดว่านะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมอาร์มมาตลอดแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าได้เฝ้ารอแล้วก็ได้โอกาสได้ถ่ายนะ ได้เห็นละว่ามันเป็นยังไงการดีไซน์ของรถบ้านนี้แล้วบอกเลยว่า มีป้ายแดงอีกโหลหนึ่งมั้งที่กำลังต่ออยู่ เดี๋ยวออกมาเรื่อยๆ ถือว่าเป็นบ้านใหญ่นะ บ้านใหญ่ของหาดใหญ่เลย โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะฮะสวยมากคันนี้บอกเลยว่า กู้โลกจริง ๆ เสาคู่ สวยมาก ขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณมั่งคั่งด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้ช่องอาร์มบัสซิ่งช่องเล็ก ๆ ได้เข้ามารีวิวได้ถ่าย ขอบคุณครับ